สวัสดีเพื่อนๆ คือเก่าเนาะ หลังจากที่สั่งทุเรียนจากชุมพรมานะคะ จากเพจเดิม ก็มีความประทับใจในการขนส่ง แล้วก็ต้นไม้ก็งามเนาะ แล้วก็ตรงปกมาเร็ว แววก็เลยได้สั่งทุเรียนมาอีกชุดสอง พี่ข้างบ้านเพิ่นก็ฝากมาอีกชุดหนึ่งคือกัน แบบเดียวกันน่ะ พี่ข้างบ้านเพิ่นฝากมาก็คือว่าเพิ่นฝากหมอนทองสามมูซังคิงสอง แต่ของแววกล่องนี้นะคะนี่ แววสั่งมาเป็นหนามดำห้าต้นจ้ะพี่น้อง หาดำนี่บ่มีโปรนะคะ หาดำนี่บ่มีโปร หาดำบ่มีโปร แต่ว่าราคาก็บ่แพงหรอก จะเป็นต้นน้อย ถุงเบอร์ 7 ว่าซั่นว่า ก็ราคารวมพร้อมส่งพร้อมก็ 300 กว่าบาท 300 นิดๆ เนาะ เห็นคลิปอัน บางคลิปเพิ่นบอกว่า หนามดำมันถืกกับดินทราย แววก็เลยอยากเอามาลองเบิ่งจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้กะ โอ้ย รู้สึกอันบ่ดีกับขนส่งน้อยหนึ่งเนาะ อันเพิ่นใจฮ้อนเกินไปอะจ้ะ ก็คือกล่องของยายเพิ่นที่เพิ่นฝากไว้นั่นแหละ ที่เพิ่นฝากสั่งมานำนั่นแหละ แววก็บ่ได้เก็บเงินนำเพิ่นไว้ บัดทีนี้กะอัน พี่เพิ่นออกไปตลาดแป๊บหนึ่ง พี่เพิ่นออกไปตลาดแป๊บหนึ่ง แล้วขนส่งเพิ่นก็เข้ามา เฮาบ่รู้ว่าขนส่งเพิ่นสิเข้ามา ขนส่งเขาก็โทรหาอยู่ดอก แต่ว่าแววบ่ได้รับอะนะ แต่ว่าอันพี่เพิ่นก็ออกไปแล้ว บัดทีนี้ พอขนส่งเพิ่นมาฮอด เฮาก็บ่มีเงินให้เพิ่นเนาะ เฮาก็บ่มีเงิน อัน บ่มีเงินสดอยู่ในตัวหั้นนะ เฮาก็เลยโทรหาพี่เพิ่น สิให้พี่เพิ่นโอนเข้ามาให้ แต่ปรากฏว่าก็ซั่วสิติดต่อกันได้ ซั่วเพิ่นสิรับอันนั้น เพิ่นสิใช้เวลาในการโอนหน่อยนึงว่าซั่นเถอะไป ประมาณ 5 นาที ใน 5 นาทีที่ขนส่งเพิ่นจอดรอนั่น เพิ่นเร่งสองเทื่อแหมพี่น้อง เพิ่นว่า รีบๆ หน่อยนะครับ ครั้งแรก ผมจอดนานไม่ได้ เฮาก็เอา เฮาก็เงียบไป สักพักหนึ่งก็ติดต่อเพิ่นได้ อันพี่เพิ่นก็ พี่เพิ่นก็ เฮาก็ส่งพร้อมเพย์ พี่เพิ่นก็ติดโทร เพิ่นก็โทรกลับมา เพราะว่าตอนแรกที่เฮาโทรไปเพิ่นฟังบ่ละเอียด บัดนี้แววก็บอกเบอร์โทรเพิ่นไป เพิ่นก็ให้เมียเพิ่นน่ะเป็นคนจดหมายเลข เสร็จแล้วบัดนี้เพิ่นก็ทำการ พอเพิ่นจดหมายเลขเสร็จปุ๊บ เฮาก็วางสายจากพี่เพิ่น คนส่งก็ฮ้องมาอีกบัดนี้ว่า อีกโดนบ่ครับ เฮาก็ตอบบ่ได้ว่าเพิ่นสิโอนช้าหรือเร็วน่ะเนาะ เฮาก็เลยบอกว่าให้ขี่รถออก เฮาก็บอกเพิ่นว่าคันนั้นก็ไปก่อนก็ได้ เฮาก็นึกว่าแม่นน้องเขาสิ ขนส่งเขาสิขี่รถไปหาส่งอยู่นำแถวบ้านนี่นะ บัดนี้พอขนส่งเขาบอกว่า เขาก็หน้าตึงใส่เฮาอะ <laughs> เขาหน้าตึงใส่เฮา เขาก็ ถ้าผมไปด้วย ผมก็ต้องเอาของไปด้วย เอาไปก็เอาไปตั๊ว เพราะว่าเงินก็บ่ทันได้มาหาเพิ่นแม่นบ่ล่ะ ความหมายเฮาน่ะ ขนส่งก็หน้าตึงแล้วก็ยกของขึ้นรถ พอยกของขึ้นรถ แววก็เลยกดเบอร์โทรกลับไปหาพี่ พี่ยังบ่ต้องโอนเด้อ เพราะว่าขนส่งเขาเอาของกลับไปแล้ว เอ้า โอนไปแล้วล่ะ เพิ่นว่า คือความหมายของแววตรงนี้ แววอยากสื่อความหมายก็คือว่า คำว่ารอนานเนี่ย 5 นาที 10 นาทีเนี่ย รอไม่ได้เหรอเนาะ เขาจะรีบอะไรนักหนา โอ้ย ก็บ่เข้าใจคือกันจ้ะ เอ้า แต่ก็ถือว่าบ่ประทับใจเท่าใดคือว่าล่ะ มาเรื่องต้นทุเรียนเฮาดีกว่าจ้ะพี่น้อง หนามดำไซส์เล็ก เลิศ ต้นนี้ราคา 40 กว่าบาทนะคะ ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สอง ต้นราคา 45 บาท รู้สึกว่าสั่งถุงรุ่นนี้น่าสิดีกว่านะคะ เพราะหยังวะติ เพราะว่าถุงรุ่นนี้ ถุงมันบ่หลวมแหม ถุงมันบ่ ดินในถุงมันบ่หลวมเหมือนถุงรุ่นใหญ่แหม ถุงมันบ่โยกบ่แตกจากการขนส่งอะนะจ๊ะพี่น้อง สวยอีกแล้วจ้ะ หนามดำ เป็น กะแววกะสิพยายามปลูกหลายๆ สายพันธุ์นั่นแหละเนาะ พยายามปลูกหลายๆ สายพันธุ์ เอ้า ผิดแล้วบาดเนี่ย เพราะว่าขอแถมมาอันนึง ขอแถมมาถุงนึงก็คือก้านยาวนะคะ แถมมาให้ แต่ปรากฏว่าก้านยาวบ่มา เดี๋ยวสิลองโทรทวงไปที่ร้านเขาลองเบิ่งเนาะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แล้วเด้อจ้าเด้อ สวยคือเก่าจ้ะ สวยทุกต้นเลย